สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงการเมืองไทยประจำเดือนเมษายนนะคะ มาดูว่าดวงชะตาของประเทศไทย ช่วงเดือนเมษายน เราจะเป็นอย่างไร ใบแรก ใบแรกเอ่อมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราไม่รับความช่วยเหลือจากใคร แต่มีคนยื่นมิตรไมตรียื่นความช่วยเหลือมาให้ แต่ไม่รับความช่วยเหลือจากใครนิ่งเฉยนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบนะคะว่าเป็นอย่างไร ไพ่ประกอบก็คือมีผู้เสนอความช่วยเหลือยื่นมิตรไมตรีให้ เห็นไหมคะ เนี่ย มีคนเรียกว่าต้องการสานสัมพันธ์ไมตรีอันดีกับเรานะคะ ให้ความรักกับเรา อาจจะเป็นมิตรประเทศเพื่อนบ้านหรือเอ่อนานาอารยประเทศที่เขาเข้ามาลงทุนก็ได้นะคะ จากคลิปนี้ เอ้ย จากไพ่ใบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะว่ายังไง เนี่ยความทุกข์ เรากำลังก็เจอ เรากำลังจะเจอกับความทุกข์นะคะ ทุกข์ เนี่ยไพ่ดาบขึ้น ทุกวันนี้เราทุกข์อยู่นะ มีเรื่องทุกข์ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยหนักหนาสาหัสสากรรจ์เลยค่ะ นะคะ นี่คือความทุกข์ที่เราเจอในช่วงระยะเดือนนี้ ไพ่ต่อไปนะคะจะบอกว่าอนาคต อนาคต อืม ไพ่เดอะซัน อนาคต ต่อไป เอ่อ เรียกว่าจะดี จะดีนะคะ ดี ดียังไง เนี่ยไพ่เดอะซันดี แต่เรามาดูว่าไพ่ประกอบเขาจะบอกว่าดีดียังไงนะคะ อืม มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงนะคะ ประเทศไทย มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะ แล้วก็ดี ยังไง เดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อไป เขาจะบอกอะไรเรา อืม ปิดหูปิดตา ถูกมัดมือชก อ่า ในที่นี้มีไพ่เดอะซันนะคะ แล้วก็ไพ่สตาร์ขึ้น เรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะ เออ แล้วก็ดีด้วยนะ เรียกว่ามี มี มีอะไรเนี่ย ไพ่เดอะซันมี มีอะไรดีๆอยู่ในประเทศหลายอย่าง แต่ทำไมเราถูกมัดมือชกล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบประกอบต่อไปนะคะ ว่ามัดมือชกยังไง การลงทุน นะ การลงทุน นี่คือไพ่ ของการลงทุนนะคะ คิดริเริ่มโครงการอะไรในช่วงนี้การลงทุน อ่ะมาดูไพ่ประกอบต่อไปว่าเป็นอย่างไร การลงทุนเป็นอย่างไร สตรี ผู้หญิง ถือไม้เท้า ผู้หญิงคนนี้ นะคะ เห็นไหมคะ ถือไม้เท้า มีการลงทุน อ๋อ ก็คือการลงทุนนี้นะคะ ผู้หญิงจะนำมา อ่า เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่จะนำการลงทุนนี้มาในอนาคต เราจะมีชื่อเสียงนะ เป็นดาว โดยมีผู้หญิงนำมาเรื่องการลงทุน นะคะ นี่เห็นไหม ไพ่การลงทุน มีการลงทุนเกิดขึ้น ในเดือนนี้นะคะ ก็คือหมายความว่าประเทศของเราเนี่ย เอ่อ เรียกว่า ในสภาพสภาวะเศรษฐกิจในเดือนนี้ยังไม่ถึงกับแย่ ยังไม่ถึงกับแย่นะ เรายังเป็น อะไรที่แบบว่า คือยังมีความน่าเชื่อถืออยู่อะค่ะ ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The Sun เห็นไหมคะ ยังเป็นที่รู้จัก ยังเป็นที่น่าเชื่อถืออยู่นะคะ แต่ อืม บางอย่างเนี่ย เวลาที่เราทำมันก็เหมือนกับว่าเราถูกมัดมือชก ต้องระวังด้วยนะคะ เนี่ยต้องระวังด้วยเรื่องการลงทุนนะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเป็นคนนำมา เนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนอยู่กับผู้หญิงเป็นผู้นำมา ระวังเราจะถูกมัดมือชกนะคะ หมายถึงว่าถูกปิดหูปิดตาเนี่ยให้ทำธุรกิจอะไรก็ได้ อาจจะเป็นธุรกิจมืด ธุรกิจไม่ดี ให้ระวังนะคะ แต่พูดถึงชื่อเสียงของเรา แล้วก็ เอ่อ ชื่อเสียงแล้วก็ สิ่งที่มีอยู่ในประเทศเราดี นะ แต่ช่วงนี้เราทุกข์เนี่ย ช่วงปัจจุบันเราเจอความทุกข์ มีคนหยิบยื่นไมตรีให้นะคะ มีคนหยิบยื่นไมตรีให้ มีความช่วยเหลือ เนี่ยเราปฏิเสธ ถ้าเขาจะช่วยเหลือเราก็อย่าปฏิเสธนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เรากำลังอยู่ในความทุกข์ เห็นไหมคะ เนี่ยปัจจุบันนี้ความทุกข์ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการลงทุนโดยผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเป็นคนนำมานะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามที่เกี่ยวกับสตรีก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสตรีก็ได้นะคะ เรื่องความสวยความงาม แต่ให้ระวังเรื่องสิ่งผิดกฎหมาย ออกนอกลู่นอกทางนะคะ ธุรกิจประเทศไทยเนี่ยมี แนว ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ นี่คือดวงของเมืองไทยในเดือนเมษายนนะคะ ถ้าสนใจ อย่างไรอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ Subscribe เอ่อ หรือไม่ก็กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ